สวัสดีครับ ผม Pinoc เอง มาจากโรงเรียนแอสติออน เป็นผอ.ของที่นี่
What the dog doing?
เอ้ยผมเป็นผอ.ที่นี่จริงๆ ถ้างั้นเดี๋ยวผมพาทัวร์โรงเรียนที่นี่กันนะครับ ถ้างั้นเราไป ทัวร์โรงเรียนของที่นี่กันเลย ตรงนั้นไปกัน ที่นี่คือสวนด้านหลังโรงเรียน ผม เป็นคนสร้างที่นี่เองแหละ ผมทำมันมากับมือ ผมทำด้วยใจรัก และผมก็บูรณะที่นี่ตลอดเวลา คอยรดน้ำต้นไม้ให้บ่อยๆ ผมจะบอกให้นะ ว่าทุกอย่างที่เนี่ย ผมเป็นคนทำเอง ผมเนี่ยใหญ่ที่สุดในที่นี่แล้ว อันรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเหรอ คิดไปเองนะ ไปดีกว่า ไปกัน แต่ออกไปที่ต่อไป แต่ผมจะเตือนอะไรอย่าง สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด ผมพูดจริงนะ ถ้าไม่เชื่อ เราจะถูกไล่ออก โดน ก็คือโดนไล่ออก จริงๆนะ อยากโดนไล่ออกเหรอ ผมผอ.นะ เฮ้ย งั้นไปดีกว่า ไปละ ไปที่ต่อไปกัน ที่นี่คือโบสถ์ของโรงเรียนแอสติออน ปีศาจอย่างผมเข้ามามันไม่เป็นอะไรหรอก ผมไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยสักนิดเดียวนะ จริงๆนะ ไม่เจ็บเลย ไม่
What the dog doing?
เมื่อไหร่จะเปิดเทอม ผมอยากเจอกับเพื่อนๆแล้วอ่ะ ผมอยาก ที่จะ อยากจะแกล้งเพื่อนจังเลยอ่ะ เอ้ย เมื่อกี้ ไม่ใช่นะ คือใครจะไปอยากแกล้งเพื่อนล่ะจริงไหม ไม่มีหรอก ขอโทษครับ จริงๆผมก็อยากแกล้ง ขอโทษครับผม ถ้างั้นก็ทุกคนไว้เจอกันนะครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยล่ะ ติดตามผมใน IG หน่อยนะ พอดีผมอยากเป็นคนดัง อยากเอา IG ไปอวดเพื่อน ไว้เจอกันครับ ไม่เปิดนะ